สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาพูดเรื่องการกำหนดศูนย์การผลิตใน Odoo กันค่ะ ความสำคัญของศูนย์ผลิตหรือว่าตัว Work Center นะคะ เป็นจุดที่งานผลิตเนี่ยเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร พื้นที่ทำงาน หรือว่าลายประกอบค่ะ การตั้งค่าให้ถูกต้องเนี่ยจึงช่วยให้ระบบวางแผนการผลิตได้ตรงตามความสามารถจริง ลดการคลาดเคลื่อนของเวลาและปริมาณงานด้วยค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลต้นทุนของแต่ละเครื่องก็ถูกนำไปคำนวณเป็นต้นทุนผลิตแบบอัตโนมัติช่วยจัดลำดับคิวงานให้แม่นยำ และการผลิตไหลลื่นมากขึ้นค่ะ และในส่วนของ Work Center นะคะ ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครอบคลุมการจัดการกำลังการผลิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า Capacity และ Efficiency ของเครื่องจักร การกำหนดต้นทุนต่อชั่วโมงเพื่อให้ระบบคำนวณต้นทุนได้ถูกต้อง รวมถึง OEE Dashboard ที่ติดตามประสิทธิภาพแบบ Real Time พร้อมการเชื่อมต่อกับระบบ Maintenance เพื่อแจ้งเตือนงานซ่อมบำรุง และจัดคิว Work Order ให้สอดคล้องกับภาระงานของแต่ละเครื่องได้อย่างแม่นยำค่ะ และตัว Work Order นะคะก็ยังได้มีการปรับปรุงหน้าตาของ OEE เนี่ยให้ดูง่ายขึ้นทำให้ผู้ใช้เนี่ยเห็นประสิทธิภาพเครื่องจักรได้ชัดเจนกว่าเดิม การวางแผนผ่าน Gantt View ก็ได้รับการปรับให้ตอบสนองกับคำนวณคิวงานได้แม่นยำขึ้น อีกทั้งการแสดง เค พี ไอ แบบ Real Time บน Work Order นะคะ ช่วยให้ผู้ควบคุมงานเนี่ยตัดสินใจได้รวดเร็ว นอกจากนี้ก็ยังสามารถปรับเวลาและต้นทุนการทำงานแบบ Dynamic ตรวจสอบ Machine Load ของแต่ละเครื่องได้ทันที และทำให้การวางแผนภาพรวมแม่นยำมากขึ้นค่ะ เมื่อเรากำหนด Work Center อย่างถูกต้องนะคะ ระบบจะสามารถวางแผนการผลิตได้อย่างแม่นยำ ลดปัญหาคอขวดที่เกิดจากการประเมินกำลังผลิตไม่ตรงความจริง ช่วยคำนวณต้นทุนต่อหน่วยได้ตรงขึ้น และยังช่วยให้เราเนี่ยติดตามประสิทธิภาพของเครื่องจักรได้ง่ายผ่าน OEE รวมทั้งวางแผนการซ่อมบำรุงได้ล่วงหน้า ช่วยลด downtime และเพิ่มความพร้อมของเครื่องจักรตลอดการผลิตค่ะ และเมื่อเราต้องการกำหนดตัว Work Center นะคะ ให้มาที่เมนู Configuration แล้วจะเห็นเมนูของ Work Center ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเห็นชื่อของไลน์ผลิตหรือว่าเครื่องจักรทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบค่ะ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถกดปุ่ม New เพื่อที่จะสร้างใหม่ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องกรอกในการกำหนดเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของชื่อ Work Center ค่ะ และถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Working Hour ก็คือชั่วโมงที่เครื่องจักรนี้จะทำงานนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Time Efficiency ค่ะ ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะช่วยบอกความเร็วของไลน์ผลิตเทียบกับมาตรฐาน อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือการทำงานตามมาตรฐานค่ะ ถัดมาเป็น OEE Target อันนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบห้า แต่ถ้าเป็นไลน์ผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เหมือนในตัวอย่างค่ะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นตัว Setup Time กับ Clean Up Time นะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็สามารถกรอกได้เลย ก็จะเป็นเวลาในการตั้งเครื่อง แล้วก็เวลาในการเก็บงานหรือว่า Clean Up ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ในการคำนวณเวลาการผลิตได้ด้วยค่ะ และส่วนที่สำคัญอีกอย่างก็จะเป็นตัว Cost per hour นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะคิดต้นทุนการเดินเครื่องต่อชั่วโมงด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ได้กรอกข้อมูลตรงนี้นะคะ ตัวระบบ Odoo เนี่ยก็อาจจะคิดต้นทุนการผลิตแบบไม่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะที่เป็น optional อาจจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้เนี่ยก็จะเป็นพวก alternative work center ก็จะเป็นการระบุไลน์ผลิตสำรองค่ะ หรือว่าจะเป็นตัว expense account นะคะ เลือกบัญชีต้นทุน ถ้าองค์กรมีการตั้งบัญชีแบบละเอียดนะคะ ตัว product capacity tab เนี่ยก็จะใช้สำหรับกำหนดความสามารถเฉพาะของไลน์ผลิต เช่น สินค้าบางชนิดผลิตได้เร็วกว่า หรือว่าการจำกัดปริมาณต่อ batch และในส่วนของการกำหนด Work Center นะคะ ตัวระบบ MDERP ที่ mdsoft พัฒนาขึ้นเนี่ย เรายังมีฟีเจอร์ที่ทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยครอบคลุมทุก process มากขึ้น ด้วยฟีเจอร์ที่เราสามารถสั่งพิมพ์เอกสาร เพื่อที่จะเช็คการผลิตตามสถานีได้ค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าเวลาในการผลิตหรือว่าข้อกำหนดต่างๆเนี่ยตรงตามที่กำหนดไว้หรือไม่ และฟีเจอร์นี้ก็ยังรองรับการกำหนดค่า D L O H หรือว่าตัว Direct Labor แล้วก็ Overhead ได้อีกด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจระบบ MDERP สามารถติดต่อตาม contact ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ